ไหม นี่แน่เอาเดี๋ยว
เอาของฉันคืนมานะ
ใจเย็นใจเย็น เห็นไหมล่ะกลเกินอะไรกันฉันก็ทำได้
เป็นไงล่ะโนบิตะมาฉันขอสักป้าเถอะนะ นี่
ใจเย็นใจเย็นใจแอนเพื่อน love ใจเย็นเย็น
ขอบใจนายมากเลยนะซูเนโอะที่ช่วยฉัน
ใครบอกว่าฉันจะช่วยนายฉันหาโอกาสแก้แค้นใจแอนมานานแล้วต่างหากเล่า
เหรอ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันโดนใจแอนกดขี่ข่มเหงมาตลอด ฉันรอวันนี้มานานแล้วทีนี้ล่ะก็ ถึงคราวฉันบ้างละ
ชิซุกะชิซุกะ อย่านะซูเนโอะ นั่นมันไม้ใจเย็นของพิเศษของโดราเอมอนถ้าเอามาใช้บ่อยๆมันจะเกิดผลร้ายนะ
เฮ้ยไม่สนหรอกฉันขอแก้แค้นใจแอนก่อนละไงเจ้าช้างน้ำ
เฮ้ย
นึกแต่ว่าตัวใหญ่แล้วคนรูปหล่ออย่างฉันจะกลัวนายงั้นเหรอ
หน่อยเงย
นี่แน่ ใจเย็นใจเย็นไว้ใจแอนใจเย็นเย็น
โอ้ยนี่ซูเนโอะทำไมทำอย่างนี้แกล้งคนอื่นนะมันไม่ดีเลยนะและ
นี่แน่ ใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะชิซุกะจ๋าใจเย็นเย็น
โอ้ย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  ไม้ใจเย็นของฉันอยู่ไหน ซูเนโอะเอาไม้ใจเย็นมาคืนฉันเลยนะนายจะเอาไปจะ
ใจเย็นใจเย็นไว้มอนใจเย็นเย็นนะ นี่นะ
ไอ้
เป็นไงเจ็บปะเวลาโดนเขกหัว
เฮ้ยแกนะแก
ทำไม แหมใจเย็นใจเย็นไว้แอนใจเย็นเย็นนะ นี่นะ
ไอ้เฮ้ยดูแน่อ่ะเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นไว้ใจแอนใจเย็นเย็น สนุกดี ไอ้นะ
อีกแล้วเฮ้ย
นี่แหละใจเย็นแอนใจเย็นใจเย็นเย็นนะแอนเนาะ
เฮ้ยท่าจะไม่ดีแล้วนะ นี่พวกเรามารวมกันทางนี้เร็ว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 
เฮ้ย ทำไมนะโดราเอมอน
เอานะไม่มีเวลาอธิบายแล้ว
นี่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกิน
ใจเย็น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 แอนใจเย็นอีกทีละกันนี่นะ
ปล่อยไปแล้วนะเฮ้ย
ใจเย็นเอ็นใจเย็นนะใจเย็นนะเอ็นนะ
เฮ้ยหน่อย
ใจเย็นใจเย็น อีกทีละกันนี่แน่
เฮ้ย นี่
อะไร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 ทำอะไร
ฉันไม่ไหวแล้วนะ
อะไรกันเนี่ย
ไม่น่าเป็นอย่างนั้นอ่ะเสื้อหลุดหมดเลยวิ่งหนีเลยอ่ะวิ่งหนีเลย ห้ามแล้วไม่ฟังเองนะซูเนะโอ
ทำไมฉันมารู้เรื่องนี้เลยล่ะโดราเอมอน
ก็นายน่ะอยู่ให้ฉันบอกไม่เล่าวิ่งตามจนเหนื่อยนะเนี่ย
โอ้ย ขอโทษนะโดราเอมอนนะ บอกหน่อยนะ
บอกแล้วว่าไม้ใจเย็นน่ะไม่ได้ทำให้อารมณ์โกรธนั้นหายไป แต่มันยังเก็บอยู่ภายในตัวของคนคนนั้น นี่เพราะฉะนั้นการที่ใจแอนถูกเก็บความโกรธไว้มากๆจนทนไม่ไหวมันจึงระเบิดตู้มออกมาอย่างที่เห็นนี่ล่ะ
โอ้ยน่าล่ะ ใจเย็นใจเย็น
ทำไมฉันยังรู้สึกโกรธอยู่เลยอ่ะ เหมือนว่าจะโกรธใครที่เคยแกล้งฉัน เอ๊ะใครบ้างนะที่เคยแกล้งฉันน่ะ ใคร ใคร ใคร
โนบิตะโอ้ยระเบิดลูกกันมาแน่เลยไม่อยู่แล้ว
โนบิตะเหรอ มันนี่เลย
โอ๊ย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  ไว้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปดีกว่า
ไม่เอาอีกแล้วชิซุกะฉันไปด้วยสิรอด้วย
เฮ้ยโดนแน่โนบิตะ เฮ้ยฉันจะช่วยนายไม่ได้แล้วนะ เอ้ยไปแล้ว ไปกันหมดเลยทำไงดี ไปมั่งดีกว่า
เฮ้ย โนบิตะจะไปไหน มา ไปฉันระบายอารมณ์ซะดีๆ
อย่า
ไม่ยา
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ทำฉันได้นะ
ยอมแล้วจ้ะยอมแล้วยอมแล้ว
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
อ๋อ